สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนนี่แล้วเนาะวันนี้แม่คนมือบอนมีไม้สวยๆจ้ะสวยทุกต้นเลยจ้ะถ้าต้นไหนไม่สวยนี่เอาปากกามาวงเลยนะบอกว่าแม่คนมือบอนต้นนี้ไม่สวย สวยจริงๆจ้ะหน้าเทพๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะในราคาเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยนะจ๊ะ มีจำนวนไม่มากนะจ๊ะงวดนี้มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าต้นนะจ๊ะ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเลยเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะ ใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้ได้เลยเนาะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะใครสนใจก็สั่งได้จ้ะทางสวนของเราจัดหามาได้แล้วนะจ๊ะ ค่าจัดส่งก็ยังเหมือนเดิมเนาะถ้าเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทนะจ๊ะถ้าโอนก็หกสิบบาทนะจ๊ะ ก่อนจะเจอกับบอนสีสวยๆก็ฝากเหมือนเดิมนะจ๊ะดูกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะ วันนี้ แม่คุณมือบอนมีไม้สวยๆมาเลยจ้ะมาเรามาดูต้นที่หนึ่งกันเลยจ้า ต้นที่หนึ่งจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลย สวยมากมากมายก่ายกองเลยจ้ะนี่ให้ดูใบนี้เนาะเปิดหน้าด่างเทพๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเขามีชื่อว่ามณีรัศมีนะจ๊ะมณีรัศมีจ้ะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะมณีรัศมีต้นที่หนึ่งจ้ะ ต้นที่สองนะจ๊ะโอ้โหอันนี้สองป้ายเลยจะดูป้ายไหนดีละเนี่ย ต้นที่สองสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเขามีชื่อว่าศิราหุ้มทองหน้าแผลงนะจ๊ะหน้าแผลงสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะศิราหุ้มทองนะจ๊ะ สวยๆเลยสวยด่างทุกใบจ้ะให้ดูอย่างนี้เลยเนาะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะต้นที่สองจ้ะศิราหุ้มทองนะจ๊ะ ต้นที่สามจ้ะให้ดูความสวยกันก่อนเนาะให้ดูความสวย นี่สวยไหมจ๊ะสวยจ้ะสวยจริงๆ โอ้โหถ้ามีตู้เก็บนี่จะเก็บเอาไว้เลยจ้ะสวยมากมายรัตนรุ่งโรจน์นะจ๊ะรัตนรุ่งโรจน์จ้ะ สวยมากสวยมากจ้ะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นจ้ะรัตนรุ่งโรจน์รุ่งโรจน์เนี่ยไปรุ่งเลิศไปแล้ว ต้นที่สามนะจ๊ะอันนี้กระถางที่สี่จ้ะกระถางที่สี่เนาะ เดี๋ยวดูชื่อก่อนเนาะ มณีสัตบันหน้าแผลงนะจ๊ะหน้าแผลงจ้ะให้ดูอย่างนี้เลยเนาะนี่เขาแผลงได้สวยมากเลยจ้ะ มณีสัตบันนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะกระถางที่สี่จ้ะมณีสัตบันหน้าแผลงนะจ๊ะ กระถางที่ห้าจ้ะให้ดูความด่างความ สวยของเขาก่อนเนาะ เขามีชื่อว่ามณีสัตบันเหมือนกันนะจ๊ะมณีสัตบันจ้ะกระถางที่ห้าเนาะกระถางที่ห้าโอ้โหสวยได้สวยได้มากมายเลยแพลงได้ สวยมากจริงๆจ้ะมณีสัตบันนะจ๊ะกระถางที่ห้านะจ๊ะ กระถางที่หกจ้ะหน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ หลวงตาเมืองนะจ๊ะหลวงตาเมืองเขาแผลงมาได้สวยไหมจ๊ะ สวยมากเลยจ้ะกระถางนี้ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะหลวงตาเมืองจ้ะกระถางที่หกนะจ๊ะ กระถางที่เจ็ดจ้ะ กระถางที่เจ็ดกระถางนี้ก็หลวงตาเมืองนะจ๊ะ หลวงตาเมืองสวยๆอย่างนี้เลยนี่ยุ่มเขาหากันให้ดูใกล้ๆกันอย่างนี้เลยเนาะดูใกล้ๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่เจ็ดนะจ๊ะหลวงตาเมืองนะจ๊ะสวยๆเลยจ้ะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ กระถางที่แปดจ้ะกระถางที่แปดเดี๋ยวดูโฉนดก่อนเนาะ หลวงตาเมืองนะจ๊ะหลวงตาเมืองจ้ะ เขาแพลงได้สวยไหมจ๊ะสวยมากสวยมากเลยจ้ะกระถางที่แปดนะจ๊ะหลวงตาเมืองจ้ะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะด่างเทพๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะด่างเทพๆเลยจ้ะกระถางที่แปดนะจ๊ะ กระถางที่เก้าก็ยังอยู่กับหลวงตาเมืองอยู่เนาะนี่โอ้โหสวยจริงๆจ้ะ เขาแผลงออกมาได้สวยมากเลยเนาะสวยมากๆเลยจ้ะหลวงตาเมืองนะจ๊ะ โอ้โหสวยจริงๆจ้ะกระถางที่เก้านะจ๊ะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางที่สิบจ้ะ ด่างเทพๆสวยๆอย่างนี้เลยเนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ มีชื่อว่าอะไรให้ทายกันดูสิเออใครทายถูกมั่งเอ่ย สวยมากเลยจ้ะเขามีชื่อว่าวิเชียรมาศนะจ๊ะวิเชียรมาศ ถ้าใครเป็นทาสแมวต้องกระถางนี้เลยนะจ๊ะวิเชียรมาศจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะในราคาสองร้อยบาทนะจ๊ะสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะวิเชียรมาศนะจ๊ะ กระถางที่สิบเอ็ดก็ยังอยู่กับวิเชียรมาศอยู่นะจ๊ะ ผ่าออกมาไม่รู้กี่ชิ้นจ้ะไม่ด่างเลยจ้ะด่างไม่กี่ต้นเองเนาะนี่ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สวยๆเทพๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะวิเชียรมาศจ้ะ สวยมากสวยมากมากมายก่ายกองเลยจ้ะในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะวิเชียรมาศจ้ะ กระถางที่สิบสองนะจ๊ะ อยู่กับวิเชียรมาศอยู่นะจ๊ะนี่ต้นนี้กระถางนี้ใหญ่หน่อยเนาะใครดูก่อนสั่งก่อนเลยจ้ะแต่ความด่างไม่ได้แตกต่างกันเลยนะจ๊ะความด่างความสวยไม่แตกต่างกันเลยจ้ะวิเชียรมาศนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ วิเชียรมาศจ้ะกระถางที่สิบสองนะจ๊ะ กระถางที่สิบสามจ้ะในเมื่อเรามาในตระกูลแมวแล้วเนาะต้องมาให้สุดจ้ะ อันนี้มีชื่อว่าสีสวาดนะจ๊ะสีสวาดจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยดูความด่างเนาะให้ดูความด่างจ้ะ ด่างเทพๆอย่างนี้เลยจ้ะสีสวาดจ้ะ กระถางที่สิบสามนะจ๊ะในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่สิบสี่จ้ะ กระถางที่สิบสี่กระถางนี้ก็ยังอยู่กับสีสวาดนะจ๊ะให้ดูความสวยกันอย่างนี้เลยเนาะ สวยมากๆเลยจ้ะสวยมากๆมากมายไก่กองจ้ะด่างทุกใบด่างทุกใบเนาะนี่ สวยจริงๆจ้ะสีสวาดนะจ๊ะในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นเนาะสูงเป็นคืบเลยเนาะเป็นคืบเลยจ้ะกระถางที่สิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่สิบห้าจ้ะให้ดูอย่างนี้เลยเนาะดูความสวยจ้ะ ความสวยความด่างอย่างนี้เลยเนาะความสวยความด่างอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่สิบห้านะจ๊ะฤดูรักนะจ๊ะฤดูรักด่างเทพเทพอย่างนี้เลยจ้ะ ในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะฤดูรักจ้ะ กระถางที่สิบหกนะจ๊ะฤดูรักให้ดูอย่างนี้เลยจ้ะ ด่างเทพเทพอย่างนี้เลยเนาะสวยๆเลยจ้ะใบเพิ่งกลางออกมาสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ฤดูรักนะจ๊ะ ในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นเนาะต้นคืบกว่าแล้วจ้ะใหญ่มากมายไปอัพกระถางได้เลยเนาะกระถางที่สิบหกนะจ๊ะฤดูรักจ้ะ กระถางที่สิบเจ็ดก็ยังอยู่กับฤดูรักอยู่เนาะฤดูรักสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะให้ดูหน้าเนาะ เทพๆอย่างนี้เลยจ้ะด่าง พามาเป็นกระบุงจ้ะ เป็นกระบุงด่างไม่กี่ต้นเองเนาะ ที่แม่คนมือบอนเอามาถ่ายให้ดูนะจ๊ะด่างไม่กี่ต้นเองเนาะสวยๆเลยละความด่างถ้าด่างแล้วจะสวยมากมายอย่างนี้เลยนะจ๊ะฤดูรักจ้ะกระถางที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ กระถางที่สิบแปดฤดูรักแผลงนะจ๊ะอันนี้หน้าแผลงนะจ๊ะ แผลงได้สวยไหมจ๊ะสวยจ้ะสวยมากเลยฤดูรักนะจ๊ะแล้วใหญ่มากเลยเนาะกระถางนี้ใหญ่มากเลยจ้ะ ฤดูรักกระถางที่สิบแปดนะจ๊ะ
ขอคั่นเวลาความสุขสักครู่ครับ มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอครับ วันนี้มีตู้อบบอนสี สี่ ขนาดมาจัดจำหน่ายครับ ขนาดที่หนึ่งครับ กว้างเมตรห้าสิบครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ ขนาดที่สองกว้างเมตรเจ็ดสิบครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ขนาดที่สามกว้างสองเมตรครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท และขนาดที่สี่ครับ กว้างสามเมตร ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมของแถมมากมายครับ ผ้าใบ ผ้าใบรองน้ำ พร้อมคลิปวิดีโอวิธีการประกอบตู้ ใครสนใจทักไลน์มาเลยครับ
กระถางที่สิบเก้านะจ๊ะกระถางที่สิบเก้า จะจะชื่อพูดชื่อถูกเปล่าไม่รู้เขาชื่อว่าโวคาโนใช่ไหม เดี๋ยวแม่คนมือบอนดูก่อนเนาะ โอ้เล่นเป็นภาษาปากีสด้วย โวคาโนเนาะถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะนี่ด่างเทพๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะไม้หลักหมื่นหลักพันในสมัยก่อนเนาะตอนนี้เหลือแค่สองร้อยบาทนะจ๊ะแล้วสูงแล้วนะจ๊ะใหญ่แล้วจ้ะโวคาโนนะจ๊ะกระถางที่สิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบจ้ะยี่สิบเนาะ โอ้โห เดี๋ยว โอ้มีภาษาไทยเหมือนกันโอ้ยภาษาอังกฤษหมดเลย โวคาโนนะจ๊ะโวคาโนสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ถ้าแม่คนมือบอนพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะเพราะภาษาปากีสไม่กระดิกเลยจ้ะ กระถางที่ยี่สิบนะจ๊ะให้ดูหน้าอย่างนี้เลยเนาะสวยๆเทพๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างทุกใบนะจ๊ะในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะโวคาโนนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะโวคาโนนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะในราคาสองร้อยบาทนะจ๊ะ โวคาโนจ้ะด่างเทพๆจ้ะ กระถางที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบสองจ้ะโอ้โหให้ดูก่อนเนาะให้ดูก่อนความด่างของเขานะจ๊ะ สวยมากแล้วด่างทุกใบจ้ะด่างทุกใบเลยเนาะโวคาโนนะจ๊ะโวคาโนจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่สวยๆอย่างนี้แล้วด่างทุกใบเลยนะจ๊ะ สวยๆเลยจ้ะในราคาแค่สองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะโวคาโนนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบสามจ้ะ นี่โวคาโนนะจ๊ะต้นนี้จะเล็กหน่อยแต่ความสวยไม่เล็กเลยนะจ๊ะความสวยไม่เล็กเลยจ้ะ สวยมากจ้ะด่างเทพๆเลยจ้ะโวคาโนนะจ๊ะในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบสามจ้ะ กระถางที่ยี่สิบสี่จ้ะนี่โวคาโน่นะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลย สวยๆนี่ให้ดูอย่างนี้เลยนะจ๊ะความด่างของเขาเนาะ ด่างแน่นอนจ้ะกระถางที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ โวคาโน่จ้ะในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบห้าจ้ะโวคาโน่นะจ๊ะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะโวคาโน่จ้ะนี่สวยมากมายเลยเนาะด่างทุกใบจ้ะใบเล็กใบน้อยด่างหมดเนาะนี่ให้ดูอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นี่ใบนี้เพิ่งกลางเนาะเพิ่งกลางออกมาสุดๆเลยนะจ๊ะโวคาโน่นะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบห้าจ้ะ กระถางที่ยี่สิบหกนะจ๊ะ สัตตะบงกฎนะจ๊ะสัตตะบงกฎ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างสวยๆเทพๆอย่างนี้เลยเนาะ ด่างทุกใบจ้ะสัตตะบงกฎกระถางที่ยี่สิบหกนะจ๊ะ ในราคาสองร้อยบาทนะจ๊ะ สองร้อยบาทเท่านั้น กระถางที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะสัตตะบงกฎเนาะ มีอยู่สองกระถางเนาะสัตตะบงกฎสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะ นี่สวยมากมายเลยนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะสัตตะบงกฎจ้ะในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่ ยี่สิบแปดจ้ะให้ดูความสวยอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ความสวยความด่างอย่างนี้เลยจ้ะ ต้นใหญ่เป็นคืบจ้ะคืบกว่าก็มีเนาะ โชคสิบห้าชั้นนะจ๊ะ เขาเล่นโชคเก้าชั้นกันเราไม่เล่นจ้ะเราเอาสิบห้าชั้นไปเลยเนาะโชคสิบห้าชั้นจ้ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยเนาะในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ด่างเทพๆอย่างนี้เลยเนาะ กระถางที่ยี่สิบ แปดนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบเก้าจ้ะโอ้โหกระถางนี้ใหญ่เนาะกระถางนี้ใหญ่มากเลยจ้ะนี่ ให้ดูความสวยเนาะแม่คนมือบอนยุ่มเขาหากันซะแทบจะไม่เห็นความด่างนะจ๊ะนี่ให้เห็นความด่างด่างทุกใบนะจ๊ะ ด่างทุกใบจ้ะไม่มีใบไหนจะไม่ด่างนะจ๊ะให้ดูอย่างนี้เลยจ้ะ โชคสิบห้าชั้นนะจ๊ะต้นนี้ใหญ่หน่อยเนาะคืบกว่าเลยจ้ะคืบกว่าจ้ะไปอัพกระถางหกกระถางแปดได้เลยเนาะโชคสิบห้าชั้นจ้ะในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่ สามสิบนะจ๊ะโชคสิบห้าชั้นจ้ะ โชคสิบห้าชั้นด่างสวยๆอย่างนี้เลยเนาะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ด่างเหลืองก็มีด่างขาวก็มีนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ โชคสิบห้าชั้นให้ดูนี่ใบใบล่าสุดที่เพิ่งกลางเนาะนี่ด่างเหลืองสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่สามสิบนะจ๊ะในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะกระถางที่สามสิบจ้ะ กระถางที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะนี่ด่างเทพๆอย่างนี้เลยจ้ะให้ดูเทพๆอย่างนี้เลยเนาะ ให้ดูกันใกล้ๆเลยจ้ะนี่ความสวยเนาะ กระถางที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะโชคสิบห้าชั้นจ้ะ สวยมากเลยจ้ะในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่ สามสิบสองนะจ๊ะ เมื่อกี้ไม่รู้บอกต้นผิดหรือเปล่าเนาะ กระถางที่สามสิบสองนะจ๊ะโอ้โห ด่างด่างสวยจริงๆจ้ะแล้วใหญ่มากเป็นทรงพุ่มทรงกอเลยเนาะ ทรงพุ่มทรงกอจ้ะ แม่คนมือบอนผูกเขาติดกันเนาะนี่นี่ถ้าบานเนาะจะเป็นแบบนี้เลยเนาะนี่จะเป็นแบบนี้เลยจ้ะกระถางที่ สามสิบสองนะจ๊ะโชคสิบห้าชั้นจ้ะนี่ให้ดูความสวยเลยจ้ะนี่ดูทุกใบเลยนะจ๊ะในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่ สามสิบสามนะจ๊ะนี่ดูความสวยสวยมากมายเลยจ้ะความสวยสวยมากมายเลยเนาะ สวยจริงๆจ้ะโชคสิบห้าชั้นกระถางที่สามสิบสามนะจ๊ะในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สามสิบสามเนาะ กระถางที่สามสิบสี่จ้ะนี่สวยมากแล้วใหญ่มากเลยรากนี่ทะลุกระถางออกมาอย่างนี้เลยเนาะนี่ให้ดูกันอย่างนี้เลยจ้ะรากยาวๆกันไปเลยเนาะ กระถางที่สามสิบสี่นะจ๊ะ โชคสิบห้าชั้นจ้ะในราคาสองร้อยห้าสิบบาทถ้าใครดูไม่ชัดดูไม่แจ่มเดี๋ยวให้บาสคนมือบอนถ่ายรูปให้ดูเนาะเพราะวันนี้แม่คนมือบอนถ่ายออกจะมืดจะคลึ้มไปหน่อยเนาะ กระถางที่ยี่สิบห้านะจ๊ะไอ้สามสิบห้าจ้ะ สามสิบห้าเนาะ ความสวยอย่างนี้เลยจ้ะแล้วความใหญ่นี่ไม่แพ้กันเลยเนาะใหญ่กะเข่าเลยเนาะกระถางนี้เหมือนจะใหญ่กะเข่าเลยจ้ะ โชคสิบห้าชั้นนะจ๊ะ เป็นทรงพุ่มทรงกอมากเลยแล้วแข็งแรงจ้ะแข็งแรงเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายเลยนะจ๊ะ โอ้โหด่างเหลืองด่างขาวออกมาอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สามสิบห้าเนาะในราคาแค่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางที่สามสิบหกเนาะสามสิบหกจ้ะ กระถางนี้จะมีสองต้นเนาะแม่คนมือบอนจะไม่แยกออกนะจ๊ะจะไม่แยกออกให้ไปทั้งคู่เลยนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบหกจ้ะโชคสิบห้าชั้นนะจ๊ะ ในราคาสองร้ ห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางสุดท้ายของ อี พี นี้นะจ๊ะ จ้านี่ก็ทั้งหมดของ อี พี นี้นะจ๊ะ อี พี นี้จะมีน้อยต้นหน่อยเนาะมีแค่สามสิบหกต้นเองจ้ะ ใครสนใจต้นไหนก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเลยเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะถ้าใครดูไม่ชัดภาพมันอาจจะมืดจะมัวไปหน่อยก็ให้บ้านคนมือบอนถ่ายรูปให้ดูได้นะจ๊ะเพราะว่าวันนี้แม่คนมือบอนถ่ายมืดเลยเนาะกว่านักเรียนกว่าจะกลับจากโรงเรียนเนาะกว่าแม่คนมือบอนจะแพ็คบอนเสร็จก็เย็นเลยจ้ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะใครสนใจก็สั่งได้นะจ๊ะค่าจัดส่งเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะบอนสีนะจ๊ะแบบเมาเมาเลยเนาะ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทจ้ะถ้าโอนก็แค่หกสิบบาทนะจ๊ะวันนี้แม่คนมือบอน ฝากเหมือนเดิมจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเนาะจะได้เป็นการแจ้งเตือนจ้ะวันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า